อ่าโอเคอ่ะหน้าจอตอนนี้ ระหว่างรอเพื่อนเข้ามาครูขอทดสอบระบบหน่อยนึง ติ้งตอง เห็นหน้าจอไหม
เห็น
เห็นครับ
เห็นไหมครับโอเค
เห็นแล้วครับ
อ่า นี่หน้าจอที่หนึ่ง
นี่ครับ
อันนี้เกมอะไร
มาโรมาโร
ถูกต้อง
มาโร
มาริโอมาริโอซุปเปอร์มาริโอซุปเปอร์มาริโอ
เดี๋ยวจะให้เรียนในวันถัดไปถัดไป อ่า นี่ Word เปิดได้เนาะ
มามา
อะไรนะ อ่า ลองแชร์ PowerPoint ดู อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก เอ็ม พี น่าจะอ่านได้
เหรอครับ ข้างบนเหรอครับ
ไม่แน่ใจ
เอา
ตอง ขอ
อาณาจักรอะไรอ่ะ Hearthstone ถูกเข้าเอ่อ
อย่าอวดอย่าอวด
ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ขอดูต่างๆก่อนเนาะ เต็ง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 ว่าได้ไหม อ่ะดูไปก่อนนะ ครูกำลังดูระบบก่อน ไว้วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นนะครับ
ครับ
เกมอะไรก็ไม่รู้ หรือเปล่า
ไอ้อีน่า ไปไหน
อ่ะต่อไปครูจะลองอีกหนึ่งอย่าง ครูจะลองส่งลิงก์ให้เราดูในช่องแชทนะครับ ว่าแต่ละคนเปิดได้ไหม อ่ะตอนนี้ครูส่งลิงก์ไปแล้วในช่องแชท ลองกดดูเปิดได้ไหมครับ เดี๋ยวจะมีการส่งลิงก์แบบนี้ให้นักเรียนไปดู ดูเป็นเรื่องอะไรนะไม่รู้
กดดูเลยเหรอครับ
ใช่กดดูเลยว่าเปิดได้ไหม ลองดูก่อน เป็นทดสอบก่อนเนาะ จะออกไหม ของนักเรียนเหมือนครูไหมนะ ไม่รู้
เปิดได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ให้นักเรียนแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนทำเนาะ แต่ไม่ใช่อันนี้นะ
เปิดได้ครับ
อันนี้ครูมาทดสอบดูเฉยๆว่าของนักเรียนเปิดได้ไหม
เปิดได้ครับ
อ่า โอเค สักครู่นะครับ เต็งเต็งเต็ง เต็ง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  ดูกังหันหมุน โอเค อ่ะ มาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ สวัสดี เอ็ม วี พี ป ห้า ครับ เทอมนี้เจอครูเหมือนเดิมเนาะ เราเจอกันไปถึงปหกนะ
สวัสดีครับ
หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
สวัสดีค่ะคุณครู
อันดับแรกครูจะแชร์หน้าจอก่อน แชร์
สวัสดีครับ
แล้วก็แชร์ PowerPoint เปลี่ยนหรือยัง ยังไม่ได้เปลี่ยน เป็น เอ็ม วี พี ป ห้า สิ เออ ถูกละ อ่ะ โอเคครับ วันนี้เป็นแนะนำบทเรียนเนาะ วิทยาศาสตร์ป ห้า ยังเจอครูโอเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เพื่อนกำลังเข้ามาอยู่ อ่ะ เวลาเข้าเรียนเหมือนเมื่อกี้เลย มาถึงให้พิมพ์ชื่อและก็เลขที่ลงในช่องแชทเสมอนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเนาะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลย เมื่อกี้ใครยังไม่ได้ลง ใครยังไม่ได้พิมพ์ให้พิมพ์ส่งมาเนาะ แต่ถ้าใครพิมพ์มาแล้วนะ ก็เรียบร้อยแล้ว ครูก๊อปไว้รอบแรกแล้ว ส่วนใครยังเพิ่งเข้ามาเลย ยังไม่เคยได้พิมพ์นะ ก็พิมพ์ก่อน แต่ถ้าใครทำแล้วในรอบแล้วเนาะ วางสายแล้วเข้ามาใหม่ครูเก็บข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพิมพ์เพิ่ม ส่วนใครยังไม่ได้พิมพ์ อ่ะ พิมพ์ชื่อเลขที่ส่งมา ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นามสกุลก็เลขที่กับชื่อก็ได้เฉยๆพอละ เดี๋ยวครูก็จะไปเช็คให้ว่าวันนี้ใครเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างเนาะ อันนี้เป็นก่อนเรียนนะคะ ก่อนเรียนจะเป็นแบบนี้ ครูจะเช็คชื่อจากในแชท อันนี้เป็นก่อนเรียนนะครับ ต่อมา ตอนนี้คนน่าจะเข้าไปในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ในไลน์นี้ขอความกรุณานักเรียนเนาะ พิมพ์ส่งเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะ ครูก็จะส่งไปอาทิตย์ไหนต้องทำการทดลองบ้างเนี่ยครับ ก็ ครูก็จะพิมพ์ส่งไป อย่างเช่นอาทิตย์ อย่างเช่นอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเนี่ยนักเรียนจะต้องมาเอาใบงานเนาะ มาเอาวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เอ็ม วี พี น่าจะเอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นักเรียนจะได้กระดาษหนึ่งแผ่นแบบนี้ไป
พรุ่งนี้ครับ
แนบไปกับใบงานวิทยาศาสตร์ห้ามแกะออกจากถุงห้ามเอามือไปจับ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่ามันใช้ทำอะไร เดี๋ยวมันจะใช้ทำการทดลองในคาบเรียนต่อๆไป แต่ไม่รู้ว่าคาบเรียนไหน ให้มันอยู่ในถุงแบบนั้น อย่าเอาออกมาเล่น ห้ามทำหายด้วย มันจะเปลี่ยนสีนะครับ ให้มันอยู่ในถุง ห้ามหยิบไปเล่นนู่นนี่นั่นเอาหายนะ เป็นกระดาษที่ใช้สำหรับการทดลองนะครับ ซึ่งเราจะเอาใช้เรียนในคาบต่อๆไป นักเรียนป ห้า เอ็ม วี พี ทุกคนจะได้อันเนี้ย ไปที่บ้านพร้อมกับใบงานวิทยาศาสตร์หนึ่งแผ่น อันนี้เก็บไว้นะ ห้ามหายด้วย
คุณครูครับที่เขียนชื่อกันในแชทนี่คืออะไรเหรอครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่
อ่ะต่อมา อ่ะไปพิมพ์ในแชทครับ ในช่องแชท ในช่องแชทของ
อ๋อให้เขียนชื่อเลขที่เหรอครับ
Google Meet อ่ะ ครับ ชื่อกับเลขที่พิมพ์มา ครูเช็คชื่อก่อนเรียนเฉยๆ
อืม
แล้วต่อมา เราจะใช้ลิงก์เดิมในการเรียนวิทยาศาสตร์ตลอดนะครับ จะไม่เปลี่ยนลิงก์เลย ดังนั้น นักเรียนก็จะเข้าลิงก์ในกลุ่มนะครับ ครูจะแนบไปที่โทรโข่งเนาะ ครูจะแนบไว้ที่โทรโข่ง เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้ดู แชร์ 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 อ่า ครูจะแนบลิงก์เรียนของวิทยาศาสตร์เนาะที่โทรโข่ง ลิงก์เรียนวิทยาศาสตร์ใช้ลิงก์เดิมเสมอนะครับ ในทุกๆอาทิตย์ครูจะแนบใบงานไว้ที่อัลบั้มนะครับ อย่างเช่น อาทิตย์นี้ครูสั่งงานอะไรบ้าง ครูก็จะแนบเก็บไว้ที่อัลบั้มเรื่อยๆเนาะ นักเรียนก็หยิบเอามาใช้นะครับ ต่อไป Google Meet นี่ไม่ต้องอธิบายละ มาถึงครูบอกแล้วมาถึงจะต้องแชทนะครับ บอกเลขที่ครูก่อน อันนี้จุดเริ่มต้นเลย มาถึงแชท บอกเลขที่ครู ครูจะเช็คชื่อก่อนเรียน ต่อไปนอกจากนี้ครูไม่ได้อ่าลืมอธิบาย ถ้าใครเป็นมือถือไปที่จุดสามจุดเนาะ ก็จะเจอข้อความในสายนะครับ มันก็ใช้แชทได้ ก็คือแชทนี่แหละ ถ้าใครใช้มือถือในการเรียนนะครับ ต่อไปนอกจากนี้
ครับ
ในระหว่างเรียนครูจะเช็คชื่อคุณนักเรียนด้วย ใครแอบหายไป ใครแอบหลับอยู่นะครับ ครูก็จะทำการเช็คชื่อระหว่างเรียนเรียกมาตอบเสมอผ่านการสุ่มเนาะ วันนี้ครูก็ขอเลขเริ่มวันนี้เลย เราจะเช็คชื่อระหว่างเรียนตอนนี้เลย พูดพูดไปก็เช็คชื่อด้วย อ่ามาดูเราจะสุ่มเลขที่เรียกออกมาตอบนะครับ วันนี้ เอ็ม พี ป หนึ่งมีทั้งหมด สามสิบสาม คน อ่าในตารางมี สามสิบห้า อ่าไปดูสุ่มกัน ใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกของวันนี้เนี่ย ติ้งต่อง ยี่สิบเอ็ด ใครเอ่ย Hello เปิดไมค์และเปิดกล้องคุยกันหน่อยเร็ว มีไหนเนี่ยตามหาก่อน
หนูค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
หนูค่ะครู
สวัสดีทะมะนะพัฒน์เหรอ อ่านว่าอะไร
น้ำปิงครับ น้ำปิง น้ำปิง
ปันปา ไม่ใช่ ธนพัฒน์สมวงศา
มนพัฒน์ค่ะครู
Hello โอเค เจอแล้ว
กมลพัฒน์
ทานข้าวหรือยังคะ
กมลพัฒน์สมวงศาครับ
น้ำปิงทานข้าวหรือยังคะ ทานหรือยัง Hello
ทานยังค่ะ
ยังไม่ทานเหรอ ลดความอ้วนเหรอ ตอนนี้มันบ่ายโมงครึ่งแล้วนะ
ไม่ได้ลดค่ะ
เชิญเลขที่ต่อไปดีกว่า ลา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  เนี่ยเป็นการเช็คชื่อว่านักเรียนอยู่ไหม
ขอสาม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  ขอสาม
สิบสี่ครับ คุณธนโชติ แหว
ไม่ได้กินฉันดอก
มีไหน คุณธนโชติ Hello อยู่ไหน อยู่ไหม
เขาเขาเขาไม่ให้มาเรียนครับ
จริงเหรอ คุณธนโชติหนึ่ง คุณธนโชติสอง คุณธนโชติสาม อย่างเงี้ยครูใช้เช็คชื่อตลอด อ่ะ เจอคนถัดไป ไปหาคนถัดไปมาคุยด้วยดีกว่า
เกือบโดน
โอ้ยไม่มี ไม่มี ไม่ถึงสามสิบห้า again please ปิ๊ง สวัสดีเลขที่หก กฤษณะกุลนะอยู่ไหม
มาครับ
ไม่อยู่ครับ
ครับไม่มาครับ
อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่มาครับ
ครับ ไปทำบุญวัดไหนมาเนี่ย
หาเลขถัดไป ใครจะดวงดีเนี่ย คุณผู้หญิงแน่นอน ยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะ ออนชิส ออนนิชา อยู่ไหม
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เรียนวิชาอะไรมานะ ออนนิชา
เมื่อเมื่อกี้เรียนวิชา conver มาค่ะ
คอนเวอร์เรียนกับ teacher อะไร
เรียนกับครูเอ็มออนค่ะ เพราะว่า teacher ลาออกก่อน
โอ้ อ๋อ ครูบอลก็เลยมาสอน conver แทน คราวหน้าจ้างครูไปสอน conver นะ ครูสอนได้ด้วยนะ อ่า โอเค นี่เป็นตัวอย่างเนาะ นักเรียนก็จะไม่หายไปจากจอแน่นอน ท่านจะโดนเรียกมาเรื่อยๆในระหว่างเรียนนะครับ อาจจะเป็นเรียกแต่ความถามวิทยาศาสตร์นิดหน่อยๆนะครับ ใครหายไปนี่
ผมขอเลขสาม
รับรองครูจะส่งชื่อไปให้ครูเอ็มออนกับครูเกตเลย ทำไมนักเรียนหายไป ผู้ปกครองเธอก็จะไปตามหาเธอต่อละ ดังนั้นงดหายไปแล้วก็อาจจะเปิดเกมข้างๆจอยังไม่ได้ไม่ได้ เธอต้องตั้งใจฟังครูตลอด ครูจะเรียกเธอถามเธอตลอดเวลา วิทยาศาสตร์ต้องการให้เธอคิดตลอดเวลานะครับ ต่อไป มาถึงวันนี้เลยงานวันนี้นะครับ
เอาเลขสามเอาเลขสาม
งานวันนี้จะเป็นงานหนึ่งชิ้น
โอเค
สวัสดีไทกิเพิ่งมาเหรออ่า
เออมาแล้วครับ
นักเรียนจะต้องทำงานหนึ่งชิ้นส่งครูวันนี้ วันนี้มีงานแล้วนะ ตั้งใจฟังก่อนนะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ใครเป็นมือถือก็แคปหน้าจอได้เลยที่ปุ่มเปิดกับปุ่มบวกลบเสียงพร้อมกัน มันก็จะแคปได้เลย แต่ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์อยู่ ไป ยืมมือ
Windows Shift S Windows Shift S
ถือของพ่อของแม่ของใครไม่รู้ เอามาถ่ายหน้าจอแล้วก็ส่งมา ยังไม่ต้องทำนะ ฟังก่อนนะ แต่ถ้าใครติดขัดปัญหาแคปหน้าจอยังไม่เป็นหรือว่าถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำมาส่งครู แล้วให้พ่อกับแม่หรือว่าปู่ย่าตายายใครก็ได้ที่อยู่บ้านอ่ะ สอนวิธีการแคปหน้าจอให้ด้วยนะครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องแคปหน้าจอแบบนี้ส่งงานครู
พ่อแม่ผมทำไม่เป็นครับ พ่อแม่ผมทำไม่เป็นครับ
อ่า เป็นแน่นอน เพราะว่าจะต้องไม่งั้นเธอก็ไปดูใน YouTube ก็ได้
ผมแคปหน้าจอในคอมเป็น
อ่า แล้วก็ส่งมา ส่งมาในไหน ห้ามไปส่งในห้อง เอ็ม อี พี นะ ครูไม่ได้อยู่ในนั้นนะ นักเรียนจะต้องส่งมาในห้องวิทย์ เอ็ม อี พี ป ห้า วิทย์ เอ็ม อี พี ป ห้า แล้ววิทย์ เอ็ม อี พี ป ห้า มีไหน อ่า ตามหาก่อน อันนี้ไง เปิดให้ดูอยู่นี่ วิทย์ เอ็ม อี พี ป ห้า ส่งมาในกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแคปหน้าจอส่งนะ คนที่งานเสร็จแล้วนะครับ แล้วงานวันนี้คืออะไร งานวันนี้เป็นเกม หาก่อน สร้างไว้นานแล้ว โอ้โห
เย้ครับ
เกม เดี๋ยวก่อน ครูหลุดจากจอหนึ่งไป ขออนุญาตเข้าใหม่ อ่า เป็นเกมนะครับ นักเรียนเห็นจออยู่เนาะ เกมนี้มีชื่อว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบ หายไปไหนแล้วเนี่ย อ่า เกมนี้มีชื่อว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบ ตึงตึง เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปในช่องแชทของ ไลน์ ไลน์ วิทยาศาสตร์ เอ็ม อี พี ป ห้า นะครับ แล้วนักเรียนเนี่ยจะต้องกดเข้าไปเนาะ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นมันจะถามให้นักเรียนใส่ชื่อ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อแล้วก็เลขที่ของตัวเองนะครับ แล้วมันจะเด้งข้อมูลมาที่ครูนะครับ มันจะถามให้นักเรียนใส่ชื่อนะ หลังจากนั้นนักเรียนก็กดเล่นเลย อ่า ดูนะครับ อ่า โจทย์ก็จะขึ้นมา สัตว์ใดจับได้ไม่มีพิษ
อ๋อ
เราเป็นสีแดงนะครับ เราเป็นสีแดง ถ้าใช้คอมอยู่ก็ใช้ลูกศรเดินนะครับ
เคยเล่นแล้วครับ
แต่ถ้า
ครูส่งมาตอนนี้เลยผมผมผมจะเล่นแล้ว
ยางยาง
ใช่ครับส่งมา
ดูก่อน
เลย
เดี๋ยวจะทำผิด แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าใช้ลูกศร ถ้าใช้คอมนะ ใช้ลูกศร ถ้าใช้มือถือใช้นิ้วนะ เขี่ยไปเขี่ยมา ห้ามไปชนสีฟ้านะ
รู้แล้วครับ
ครับ ห้ามไปชนสีฟ้านะ อ่า สัตว์ใดไม่มีพิษ
ผมเคยเล่นแล้วครู
อย่าอวด
เราไปที่ตะขาบมันก็จะผิด
อย่าอวด อย่าอวด
ครูครับปัดขึ้นปัดลงครับ
ใครเปิดสองจอเนี่ย
เหมือนเกมเพมแมนเลยอ่ะ
อ่า มันก็จะผิด มีเล่นได้สามครั้งนะครับ
ครับ
วาง
ครับ
ยังไม่จบ
นั่นไง
เดี๋ยวฟังก่อน ตุ้ม ครูอยากได้คะแนนเต็มห้าคะแนน มีห้าข้อ ดังนั้นเธอจะเล่นกี่ครั้งก็ได้ ให้เต็มห้าคะแนน ให้เต็มห้าคะแนนนะ
ครับ
แล้วเวลาครูอยากได้เวลาน้อยสุดๆเลย อย่างเงี้ย
ได้ครับ
อันนี้ใช้เวลาเล่นหนึ่งนาทีใช่ไหม มาดู เอ่อ ปห้า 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 ลองดูห้องที่ครูสอนมาก่อน วิทย์ ปห้า อ่า ห้าทับสอง วิทย์ ปห้าทับสอง อ่ะ มาดูห้องครู เห็นไหม เขาได้ห้าคะแนนเต็มเลย ใช้เวลาไปหนึ่งนาที สี่สิบห้าวินาที เราอยากได้เวลาน้อยกว่านี้ หวังว่าจะมีคนทำลายสถิติ อ่า อยากได้ห้าคะแนนเต็มนะ หนึ่งนาทีห้าสิบสองวิ หนึ่งนาทีสี่สิบวิ อย่างเงี้ย หวังว่านักเรียนจะได้เวลาน้อยกว่านี้ เล่นกี่รอบก็ได้นะ เอาจนพอใจเลยนะ แล้วก็แคปรูปหน้าจอเอามาส่งในไลน์ห้องเรียนนะครับ เนี่ย ส่งปุ๊บ
ครับ
อย่าหายไป กรุณาพิมพ์ชื่อแล้วก็เลขที่มาด้วย ไม่ใช่ส่งแล้วหายไปนะ
คุณครูครับ
ให้พิมพ์ชื่อเลขที่มาด้วย
จะส่งลิงก์เกมนี้ไว้ในไลน์กลุ่มใช่ไหมครับ
อ่า ต่อไปครูจะส่งลิงก์เกมให้นักเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครมีข้อสงสัยตอนนี้
จะส่งไว้ในกลุ่มวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับ
บอลปิดมาฮัลโหล
ใครเปิดมาอยู่ อ่า ตอนนี้ใครสงสัยให้ถามก่อนจะส่งลิงก์แล้ว ใครส่งแล้วออกจากห้องห้องนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าส่งงานวันนี้แล้ว วันนี้งานมีแค่นี้ วันนี้วันแรก ครูสั่งงานแค่นี้ ใครเสร็จแล้วออกได้เลย
โอเคครับไปละบาย
ใครไม่เสร็จห้ามออก
skill ดีต้องมา
อ่า ตอนนี้ครูก๊อปลิงก์แล้วนะครับ
ไปแล้วนะครับ
แล้วครูก็เอาไปส่งในช่องแชท
yes yes yes
ดูหน้าจอไปพร้อมๆกันนะ
กูกด control V ก็ได้
อ่า หรือเธอจะไปเอาในไลน์ก็ได้นะครับ
นี่ไง
ครูเขียนว่าลิงก์เกม
ครับ
อ่ะ เริ่มทำได้เลย ใครเสร็จแล้วส่งมา เล่นให้ได้เยอะๆนะ คะแนนเยอะๆ ให้เต็มห้าเลย
ครับ
ใช้เวลาน้อยๆ อ่ะ เชิญจัดการครับ ใครเสร็จแล้วส่งงานแล้วอัอกห้องได้
คร บ
ผมครับไปแล้วครับ
ใครไม่ส่งห้ามออก
ครับ มา skill ดีมะ skill ดีมะ
ครูครับผมออกไปทำข้างนอกได้ไหมครับ
ได้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็คือกลับเข้ามาใหม่ได้ในห้องเนี้ย
ครับ
ใครติดขัดั
คร บ
หนึ่งจอแล้วเล่นลำบากให้
ทำกันต่อเลยพวกผู้
ออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ ใครงงก็กลับมาใหม่ได้ใครส่งแล้วก็คือเรียบร้อย
ครับ
ครับครับครับ
ครับ skill ดีต้องมา skill ดี
ครับ ทำกันดีกว่า
อ่ะมาดูใครจะมาส่งคนแรกเนี่ยรอดู
โอ้ ครู ของผู้ยังเขียนชื่ออยู่เลย
เล่นหลายๆรอบได้นะ
รู้แล้วครับผมจะเล่นให้สะใจเลย ได้เวลาเล่น เดี๋ยว อะไรไม่มีพิษ อืมมาแล้ว